มาเด้อครับพี่น้องคั่วหนูครับสายหนูมาเด้อเสี่ยปั้มครับจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องพูนถาดพือลือเลยมื้อนี้ โอ้รอเหมือนกันพี่น้อง ห่อนๆเลยครับ โอ้ แซ่บ โอ้ สีนะแม่ มาแต่ซาปลาละลาไม่เมื่อยครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผมมื้อนี้แรงนี่ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับนี่เอ๋ยใหญ่สู้ขู่สู้คนครับมากิน คั่วหนูเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คั่วหนูใส่บักลิ้นฟ้าครับมื้อนี้ จานหนักจะเต็มครับเต็มถาดพอรอเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้ยคักขนาดครับ โอ้สดชื่นครับพี่น้องเอาครับอัศวินครับพี่น้องนี่ อัศวินอัศวินสุดยอดเลยครับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับพี่น้อง กินแล้วยามมื้อเช้าครับกระปี้กระเป๋าครับพี่น้อง ตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บเลยยามมื้อเช้ามาสดชื่นครับพี่น้องสูตรผสมของเพิ่นครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องหรือว่า four in one ครับพี่น้อง four in one ครับ มีอันพริกไทยดำครับพี่น้องขมิ้นชันครับกระชายดำ ถั่งเช่าครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ มาเด้อครับพี่น้องคั่วหนูครับสายหนูมาเด้อเสี่ยปั้มครับแต่ว่าสุๆคนละครับมากินคั่วหนูครับใส่หมักลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้พูนถาดพือลือเลยมื้อนี้ โอ้รอเหมือนกันพี่น้อง ห่อนๆเลยครับ โอ้ แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝาปลามันละลายเมื่อครับมื้อนี้ เอาแต่พระท่านบกท่านพี่น้องมื้อนี้ไปใส่ตัว อืม โอ้ เวลาเขาสดน้ำเข้าไปครับ เย็นคอเลยพี่น้อง ถือกินขมิ้นชันครับ หอม แต่มันนั้นเป็นยาพอพี่น้องเอ้ย กระลำครับกระลำ โอ้คั่วหนูมื้อนี้เข้าท่าครับ ช่วงแลงๆครับพี่น้อง พอดีครับกินข้าวแลง โอ้เจอลูกโดดครับ จาด ลำครับ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อครับผู้ใดมักหนูครับ มื้อนี้ได้หนูเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ มันสิบ่เผ็ดพี่น้องถือลูกโดดเข้าไป ตื่นมากอก โอ้ เผ็ด คั่วหนูเด้อครับแม่ อืมหอม จีขมลำครับ ซอยหมากลิ้นฟ้าใส่นำครับ อืม มดแดงพี่น้อง กัดขา โอ้ <coughs> กินเครื่องดื่มเพิ่นเข้าไปครับพี่น้อง ลืดเข่าง่ายๆครับไม่มีการมาติดคอ เย็นคอจ่วยๆครับ โอ้ ถั่วปลาเสี่ยงครับ บักพริกกินได้เด้อครับพี่น้องผู้ใดว่าบักอย่ากินเผ็ดหลายบักพริกมันแพงๆเดียว <laughs> มารวมกันครับ <coughs> รับข้าวครับ กินเผ็ดๆจังหน่อยครับ เอาพอดีพองามเลยพี่น้อง ว่ากินได้ครับ ตับหนูครับตอนยังไง ที่แน่ๆผมมี กาแฟอินเด้อพี่น้องเด้อ ขวดนี้ขวดนี้ครับ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> สุดยอดเลยครับพี่น้องเนี่ยขาดไงคั่วหนูครับ ให้หมากลิ้นฟ้า คั่วหนูเด้อพี่น้องคั่วหนูแม่ กะหล่ำครับ กรอบ ช่วงแรกจักหน่อยพยาบาลเขาบอกเลยพี่น้อง ว่าเพิ่นเคยบอกยามมื้อแลงครับ โอ้ ขอทาครับ <coughs> แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย อ่ะพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาซื้อตาม ไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ขวดละสิบห้าบาทครับพี่น้อง กระปีกระเป๋าดีสุดยอดเลยพี่น้องอัศวินครับอัศวินครับพี่น้องอัศวินเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องเอามื้อนี้มาซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อผมบ่าวปุ้ยจุผักครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับสิบ ห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อเซเว่นอีเลฟเว่นครับจัดไป